เอามาส่งนะครับโอ้มีผู้ยกซอยอยู่ตัวนี้
มีมีมีเลี้ยวคนละมีโค้งนั่นแหละ
จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีนะครับวันนี้ก็มาจัดส่งนะครับผานขุดมันนะครับข้ามไปที่สปป.ลาวนะครับให้กับลูกค้า FC นะครับวันนี้ก็เอาลงเรือข้ามกันไปเลยนะครับเราอยู่ที่ท่าเรือบ้านแพงนะครับจังหวัดนครพนมข้ามไปนั้นเขาเขาเอิ้นว่าเขตใดของเพิ่นใช่
บริคำไซครับ
อ่าข้ามไปที่แขวงบริคำไซนะครับ ขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับที่สั่งจองกันเข้ามานะครับเดี๋ยวยกลงช่วยนะครับข้ามไปเรียบร้อยนะครับผานขุดมัน NASA นะครับไปสปป.ลาว แล้วก็ข้ามไปแขวงบริคำไซครับ ตัวเดียวนะครับ ค่าข้าม ค่ายกขึ้นยกลงนะครับค่าเคลียร์ภาษีอากรก็ทั้งหมด สามพัน นะครับ ไปถึงฝั่งนู้นก็มีคนยกขึ้นลูกค้าก็มารอรับนะครับ นี่เราอยู่ที่ฝั่ง ขอบพระคุณมากๆครับผม ก็มาสรุปนะครับวันนี้เอาข้ามที่อำเภอบ้านแพงนะครับถ้ามีผู้โดยสารข้ามไปด้วยมันก็จะน่าจะถูกกว่านี้นะครับก็เราเอารถมาเรามาลงท่าเรือเนี่ย เราก็จะเสียค่านำรถลงไปประมาณ ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาท นะครับส่วนผานยกล่องเราก็เอ้ยผ่านส่วนผานขุดมันเราก็ไม่ได้บวกราคาเพิ่มนะครับก็คิด ราคาปกติรวมมาส่งให้ปกตินะครับแต่ว่าตอนนี้ทาง FC ทางเพื่อนๆสปป.ลาวก็เสียค่าข้ามเอาเองนะครับก็แล้วแต่ว่าจะไปตกลงนะครับเสียภาษีอากรเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็รวมทั้งเสียค่าภาษีทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับแล้วก็ค่ายกขึ้นยกลงนะครับก็ได้ยินเขาบอกว่าเสียประมาณ สามพัน บาทนะครับเอาข้ามก็ราคานี้นะครับสำหรับผานนะครับหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับลูกค้า FC ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับถ้าจะเอาข้ามทางบ้านแพงนะครับถ้ามันตรงข้ามก็จะเป็นบริคำไซนะครับหรือว่าจะข้ามทางปากซันนะครับที่บึงกาฬนะครับหรือจะข้ามที่ ด่านอ่าเวียงจันทร์นะครับหรือ ด่านชัยบุรีนะครับก็ประเทศเพื่อนบ้านเราข้ามได้ทั้งหมดนะครับหรือจะเป็นรถไถอย่างนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับใครที่สนใจรถไถและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับเราจัดส่งให้ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะครับวันนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับขอบพระคุณลูกค้ามากนะครับ